มื้อนี้เป็น อ่า วันศุกร์เด้อค่ะพี่น้อง วันศุกร์ช่วงประมาณเที่ยงๆเนาะพี่น้องเนาะ อันเดี๋ยวจะพามาให้อาหารปลาพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ผู้คนเขาก็อยากมาหาตัดยงตัดหญ้าพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้ารู้สึกว่ามืดครึ้มก็บ่บ่แจ่มบ่แจ้งปานใดเด้อค่ะ เบิ่งแนมไปทางน้ำเด้อพี่น้องแนมไปในน้ำสิเห็นท้องฟ้า เพราะว่าหยังมื้อนี้น้ำ น้ำบ่ค่อยกระเพื่อมมื้อนี้ ลมบ่ค่อยมี <coughs> โอ้ยโทษเด้อพี่น้องจาม สิมาให้อาหารปลาพี่น้อง เดี๋ยวเอาแว่นไปไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อวานนี่อันแว่นตกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเขาเจ้าตัดหญ้าเด้อพี่น้องพู้นน่ะเขาเจ้าตัดยงตัดหญ้า วันศุกร์วันศุกร์นี่ผู้คนเขาก็ มาตัดยงตัดหญ้ากันพี่น้อง ต้นไม้ก็เขียวขจีพี่น้องเอ้ยฝนตกหลาย แต่ว่าต้นบักฮุ่งข่อยตายพี่น้องต้นบักฮุ่งเดี๋ยวก่อนสิมาให้อาหารปลาสิพาไปเบิ่งต้นบักฮุ่งก่อนเด้อพี่น้อง ต้นบักฮุ่งเบิ่งนี่นี่นี่ปลูกไว้เนี่ยเหลืองอ้อยห้อยไอ้ไห้พี่น้องเอ้ย จั่งใดจะค่อยเหลืองอ้อยห้อยไอ้แห่ ตายไปเบิดบักฮุ่งข่อยพี่น้องเอ้ยถอนถิ่มไปสามสี่ต้นเมื่อวานนี่ มันเป็นอิหยังจั่งซี้ นี่เห็นพี่น้องบ่พี่น้องนี่ อันหว่านไว้กะตายตายเบิด ฝนตกหลายอันนี้ก็จักสิรอดบ่รอดนี่ มีต้นเดียวเนี่ยพอได้กินเนี่ย จะว่ามันสิรอดบ่พี่น้องเอ้ย ต้นเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเหลือเหลือบักฮุ่งต้นเดียวนี่พอได้เป็นหน่วยนี่ นี่มาเบิ่งพี่น้องนี่ มันมันเริ่มบักฮุ่งข่อยมันเริ่มเหลืองพี่น้องใบเริ่มเหลืองนี่ปูนาถอนถิ่มไปสี่ต้น สองต้นอยู่ข้างหน้าแล้วก็พุ่นอยู่หม่องพุ่นพี่น้องใบมันเริ่มเหลืองนี่ต้นนี่เบิ่งนี่พี่น้องนี่จักสิรอดบ่รอดนี่ ใบเริ่มเหลืองพี่น้อง ย่านบ่รอดนี่ หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นเนี่ยนี่พี่น้องเนี่ย ครั้งแรกมันก็สิเริ่มเหลืองแนวนี้พี่น้อง มันก็สิเริ่มเหลืองใบก็สิเริ่มเหลืองนี่เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่ใบเริ่มเหลืองจังซั่นพี่น้อง หลังจากนั้นก็ เริ่มตาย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  แต่ว่าปูนาขอภาวนาตอนนี้ฝนอย่าตกมาอีกเลยพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าฝนตกหลาย ราก รากมันซึมรากมันเน่าพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าดิน หมู่บ้านที่ปูนาอยู่นี่มันเป็นหมู่บ้านไอ้ เขาเอิ้นอีหยังล่ะน้ำก่อยพี่น้องมันเป็นป่ากงกลางป่ากงกลางมันเป็นแบบว่าเขาจะเอาดินมาถม บัดดินที่มาถมน่ะมันก็เป็นดินโคลนพี่น้องมันเป็นน้ำเค็มปลูกอีหยังก็บ่งามพี่น้องเอ้ย ปลูกอีหยังก็บ่งาม ว่าแต่เอาอีหยังลงดินแหน่ก็บ่งามต้นหมอกต้นไม้บ่ค่อยอุดมสมบูรณ์ปานใดเด้อพี่น้อง มาเว้าแล้วบ่อยากเว้าหลายยายห่างพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิพาไปให้อาหารปลา ต้นบักอีหุ่มกำลังใหญ่ ปลูกปลูกบ่จักเท่าใดต้นกว่าสิใหญ่พี่น้องเอ้ยจะแม่นปลูกยากปลูกเย็นบ่ว่าแต่ต้นกล้วยขนาดต้นกล้วยมันก็ยังบ่สูงพี่น้อง โอ้ยจะแม่นเป็นตาหน่ายหยังวะ มาสิพาไปให้อาหารปลาหลังจากนั้นก็สิไปย่าง เพราะว่าสามีเพิ่นไปย่างแล้วเดี๋ยวสิย่างไปลัดกลางทางกับเพิ่นพี่น้อง ปลาก็สิจมแล้วล่ะแม่ใหญ่อันนี้มาให้อาหารก็จักหายไปไสปลาก็สิว่าแล้วล่ะพี่น้องมานี่พี่น้องนี่ สิมาให้อาหารปลาเด้อจ้ะ มาเบิ่งกันเด้อ ว่าปลา สิหลายบ่มื้อนี้โอ้โหพากันลอยมาแล้วพุ่น มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เอ้ยมาให้อาหารปลากันพี่น้อง ดำคือมึกคือมิดมาแล้วพี่น้อง ดำคือมึบคิบมิบพี่น้องเลย นั่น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  เพิ่นก็หากินได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องปลาตัวใหญ่ไปดำคือมึงคือมี จะกินอาหารหลายนี่แหละมันอ้วน นี่แหละค่ะสองแผ่นพี่น้องมื้อนี้ สองแผ่นเดี๋ยวตอนเย็นๆถึงจะมาให้อีกเดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆไปย่างกันจ้ะ ไปย่างออกกำลังกายกัน เดี๋ยวจะไปลัดทางกับสามีเด้อพี่น้อง สามีเพิ่นเป็นย่างไปแล้วเมื่อกี้ กะ นี่ค่ะบรรยากาศช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆมาให้เบิ่ง เดี๋ยวจะมาเก็บบักถั่วพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นสิไปบ้านน้องโบ สิไปหาเก็บบัก บักอะโวคาโดบ้านน้องโบเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องมื้ออื่นเด้อจะพาไปเที่ยวบ้านน้องโบ น้องโบอ่าน บอกว่าให้ไปเก็บเอาต้นอะโวคาโดหน่วยบักอะโวคาโดว่าซั่นมัน มันอันมันหลายแฮงว่าซั่นกินบ่ทันว่าซั่นก็เลยสิไปมื้ออื่น เดี๋ยว สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะน้องโบอยู่อันเมืองซาราโซตาเด้อพี่น้อง มาเดี๋ยวจะพาไปอันเปลี่ยน ชุดออกกำลังกายกันเดี๋ยวจะพาไปย่างออกกำลังกายเจอกับสามีกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วหลังจากนั้นกลับมาก็จังสิมาอาบน้ำพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะเพื่อนๆปูนาจากช่อง Poona ยู เอส เอ Channel ค่ะ ก็สวัสดีตอนบ่ายวันศุกร์นะคะ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ เป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนนะคะ อยู่เมืองไทยกับตอนนี่ก็เป็นวันศุกร์ช่วงประมาณตีหนึ่งเนาะพี่น้องเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนาะแต่ว่าอยู่อเมริกาก็ประมาณเนี่ย ประมาณบ่ายโมงพี่น้องเมืองไทยก็จะประมาณเที่ยงคืนเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเวลาช่วงหน้าร้อนเนี่ยกับรัฐฟลอริดาเนี่ย จะแตกต่างกันประมาณสิบเอ็ดชั่วโมง แต่ว่าถ้าช่วงหน้าหนาวจะแตกต่างประมาณสิบสองชั่วโมงมันสิเดินถืกหรือบ่ถืกเพราะว่า สามีเพิ่นไปย่างออกกำลังกายแต่ว่าปูนาจะเดินไปลาดเพิ่น เพิ่นอาจสิเดินไปเกินประมาณสองไมล์แล้วมั้งพี่น้องจะสิเจอบ่เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิเจอสามีบ่พี่น้องจ้ะ <laughs> เราเดินไปฮอดไสบ่นี่มาเบิ่งพี่น้องปูนาจะพาไปย่างลัดสามีว่าเราไปฮอดไสโอ้ยพุ่นล่ะพี่น้องเรามาฮอดเกินครึ่งทางแล้วพี่น้องย่างไวคักพ่อใหญ่นี่ Hello <laughs> I reach you. <laughs> I reach you, Daddy. Oh, get sweating, huh? I just guessed. I thought you were gonna be over there.
Good guess.
<laughs> I know. I know you, Daddy. Feel good, huh? ย่างออกกำลังกายพี่น้องมื้อละสี่ไมล์สี่ไมล์ของเพิ่นนี่ยังดีนั้นบ่แดดพี่น้องถ้ามื้อใดแดดแดดแล้วย่างโอ้ยเปียกหมอดยอดได้แล้วย่างไวคัก You walk so fast. ย่างตามตูดสามีนี่ต้องย่างไวๆพี่น้อง <laughs> แล้วย่างไวพี่น้องอุ้ยท้องฟ้างามคักพี่น้องมื้อนี้สีฟ้า สีฟ้าโอ้ยงาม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 คักงามแน่พี่น้องป๊าดตัวฮ้อนฮ้อนอบอ้าวพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่
Fake us a smile, walking the line's fine, but I hope one day you'll break through.
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you
ในหมู่บ้านนี่นะคะ ทุกคนสนามหญ้านี่ต้องดูสวยงามนะพี่น้อง การดูแลสนามหญ้านี่นะคะ ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งนะคะ ตกประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะหมื่นกว่าบาทไทยพี่น้อง เพราะว่าอย่างเพราะว่าการที่มีสนามหญ้า ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือว่า ดูแบบสวยงามสะอาดหูสะอาดตาเนี่ย อ่าเราจะไม่โดนทั้งไอ้ทั้งไอ้กรรมการทั้งหมู่บ้านเนี่ยเตือนนะคะ ถ้าใครไม่ดูแลสนามหญ้านี่ค่ะ ไม่ตัดต้นมงต้นไม้เห็นบ่นะพี่น้อง เขาต้องตัดต้นไม้แบบนะพี่น้อง ต้องมาตัดต้นมงต้นไม้พี่น้อง ให้มันดูสะอาดเรียบร้อย ถ้าใครไม่ดูนะคะ ถ้าใครไม่ทำตามนะคะ จะได้รับจดหมายเตือนนะคะ ถ้าไม่งั้นก็ ถ้าเตือนแล้วสองครั้งสามครั้ง ครั้งที่สามก็จะโดนปรับนะคะ ปรับนะคะห้าร้อยห้าร้อยดอลลาร์พี่น้อง ก็จะประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ยพี่น้อง ฉะนั้นทุกคนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันสูงนะคะ แต่ว่ามันปลอดภัยนะคะ อันนี้คือต้นอันต้นดอกคูณนะพี่น้องกำลังเป็นดอกอีก ปีที่แล้วดอกออกมาเต็มแต่มันกำลังจะเหลืองห่วยๆออกมาพี่น้อง สังเกตนะคะ ถ้ามีบ้านไหนมีต้นคูณหรือว่า ต้นบักเขียบ ต้นบักฮุงต้นบักอันผลไม้แบบเอเชียเอเชียน่ะคือคนเอเชียนะคะ คุณสามีเดินไวมาก ฉะนั้นถึงเห็นบ้านแต่ละคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่ปูนาอยู่เนี่ยสนามหญ้าเนี่ยจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสะอาดหูสะอาดตา มีการจัดระเบียบนะคะ มันมันเบิ่งแล้วมันสบายหูสบายตาพี่น้อง มันดูแล้วมันแบบมันสวยงามมันไม่ได้เกะละกะพี่น้องโอ้ยหัวข่อยย่างไวคักข่อยย่างนำบ่ทันพี่น้อง โอ้ยเมื่อย too far shortcut สะอาดตาพี่น้อง โอเค ตอนนี้ย่างกลับบ้านค่ะ เดินเดินเดิน เดินกลับบ้านกันค่ะ อากาศมันมืดครึ้มพี่น้อง โอ้ย ฝนก็สิตกมาอีกแล้วข่อยแล้วบ่อยากให้ฝนตกพี่น้อง ตกหลายต้นไม้ข่อยตาย ตกโพดตกเกินพี่น้องเบิ่งติพี่น้องเบิ่งสนามหญ้าแต่ละบ้านนี่พี่น้อง สะอาดเรียบร้อยนะคะ สะอาดดูสะอาดหูสะอาดตานะคะ มันอยู่แล้วมันก็แบบมันเจริญหูเจริญตาพี่น้อง มันบ่รกรุงรังเขาอยู่แบบจัดเป็นระบงระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง ถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าปูน่าจะบ่หยุด ปูน่าจะไปต่อ I'm gonna go. I'll be back, Daddy. นี่ ต้นนั้นแก้วมังกรลองเอามาเสียบไว้เบิ่งพี่น้อง คิดว่าจะติดนะคะ ดูท่าทางเหมือนจะติด เดี๋ยว ปูน่าจะพาเพื่อนๆเดินต่อค่ะ เดินต่อไปนะคะ เดินให้มันสุดซอยพี่น้อง เดินให้มันสุดซอยเบิ่งต้นไม้ปูนาน่ะ มึงพี่น้องต้นหมอกต้นไม้ข่อยนะ ต้นบักหมอกบักม่วงข่อย ต้นบักมี่ต้นผักขี้เหล็กต้นบักนาวต้นบักกอก มันกำลังขึ้นเบิ่งเด้อพี่น้องเราปลูกต้นบักม่วงแล้วต้นบักลำไยแล้วต้นกล้วย โอ้ยมันซ้อนแก้วมังกรพี่น้อง ไปพี่น้อง ดกคักดกเนี่ยแก้วมังกรเรา ป๊าดตกกำลังเป็นหน่วยพี่น้อง เอ้ยแก้วมังกร โอ้ยอ่อนซ้อน คุณมันมันเลื่อยขึ้นไปเรื่อยเลย ป๊าดตัวดกคักพี่น้อง ป๊าดแก้วมังกรพี่น้องก็อ่อนซ้อนเด้อ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress
นี่ค่ะพี่น้องสุดซอยนี่ค่ะพี่น้องสุดซอยนี่บ้านปูนา ทางตันค่ะ เดี๋ยวต้องเดินกลับ
Pictures so perfect we play through. Only 'cause you
พบว่าข้างหลังสองฝั่งนี่ก็จะเป็นคลองน้ำพี่น้องออกไปทะเลนะคะ เป็น เป็นอัน ทาง สองฝั่งบ้าน บ้านติดน้ำกันจ้ะ บ้านติดน้ำอันนี้บ้านหลังนี้ตอนตอนก่อนน่ะเป็นของคนฟิลิปปินส์พี่น้องเขาเจ้าขาย เสียหลงเหลืออยู่ ปูนาเกือบซื้อแล้วล่ะพี่น้องบ้านหลังนี้ แต่ว่าห้องครัวมันบ่งาม แล้วก็บ้านมัน บ้านมันสองชั้นแต่ว่ามันเป็นพักพี่น้อง แฟนเพิ่นบ่มักห้องครัว เพราะว่าหยังมันเป็นพักลงไป หาเฒ่ามาย่างแล้วก็ตกพัก ล้มหัวคิบหัวขวมเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตัดบ่มักบ่มัก เพิ่นบ่มักห้องครัวเพิ่นว่าซั่น นั่นแหละก็เลยสาเหตุบ่ซื้อพี่น้อง สาเหตุที่ไม่ซื้อบ้าน ก็เลยตัดสินใจซื้อหลังนั้นบ้านปูนาพี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่า บ้านหลังนั้นเราบ่ต้องตกแต่งอิหยังมาก เพราะว่าทุกอย่างมันอัปเดตเบิด นี่ค่ะบ้านหนุ่มโสดเด้อพี่น้อง หนุ่มโสดอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วยังไม่เคยแต่งงานเลย เป็นโสดทำไมก็ไม่รู้ เห็นบ่พี่น้อง ทางฝั่งพุ่นก็สิเป็น คลองพี่น้องคลองน้ำ โอเคปูนากะ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยว เสียงน้ำตกโอ้ยฟังแล้วสดชื่น ย่างเข้ามาได้ยินเสียงน้ำตกพี่น้อง สดชื่นสดชื่น เมื่อวานลงต้นบักฮุ่งไว้สามต้นพี่น้องอันนี้ลงไว้อีกต้นหนึ่งเนี่ยถ้ามันขึ้น อันลงไปไว้เมื่อวานสามต้น นี่มันกำลังใหญ่ต้นบักหุ่งข่อย อันต้นกลางนั่นคนตัดหญ้าย่างขวมย่างขวมเตะต้นบักหุ่งข่อยหักว่าซั่นมันก็ใหญ่ส่ำกันนะพี่น้องมันก็เลยใหญ่บ่ได้ระดับเดียวกันเห็นบ่ได้ลงต้นบักหุ่งไว้เมื่อวานมันสิรอดบ่ <laughs> ลงไว้สามต้นพี่น้องเพราะว่าหามันอันใหญ่ขึ้นพี่น้องมันก็สิได้ขึ้นไปตรงอันทางสักทั้งสักอันทั้งหม่องสกายไลน์หม่องนี้พี่น้องนี่ต้นบักหุ่งก็สิได้แบบขึ้นได้ใจช่วงพอดีพี่น้องได้ช่วงสกายไลน์พอดีนี่เอาไว้เป็นประดับพี่น้องอู้มามาเข้าบ้านกันค่ะนี่อ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ภาระการเดินภารกิจการเดินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเฮงเฮงรวยรวยกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเฮงเฮงรวยรวยกันทั่วหน้าจ้าสวัสดีจ้า